สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ
ครับผมวันนี้จะมาพันมอเตอร์ ปัดน้ำฝนนะครับ จะแปลงไฟจากตรงนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ จะเขียนว่า ยี่สิบสี่ วี จะแปลงเป็นไฟ สิบสอง วี นะครับ สิบสอง โวลต์ เดี๋ยวเรามาถอดน็อตกันเลยครับ ดูสภาพภายใน ครับผมถอดออกมาแล้วนะครับเนี่ย ไม่ไหม้นะครับ สภาพดีทุกอย่างใช้ได้นะครับ อ่าก็ทำการ รื้อลวดเก่าออกนะครับ จากซี่หัวคอมนะ แล้วก็งัดซี่หัวคอมเบาๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรื้อลวดชุดนี้ออกนะครับ อ่านี่ก็ทำการรื้อนะครับ รื้อไปด้วยนำรอบไปด้วยนะครับ รอบเก่า อ่ารื้อไปเรื่อยๆนะครับ อ่าก็อยู่ใน รื้อลวดเก่าออกนะครับ
แม่ไปส่งของลูก ไปเคอรี่
ครับก็รื้อใกล้จะหมดแล้วนะครับลวดเก่านี่ชุดสุดท้ายนะ พอหมดแล้วเราก็จะ ทำการ วัดเบอร์ลวดแล้วก็ นำรอบเก่า อ่าหมดแล้วนะ ตัวนี้แม่เหล็กมันชุบพวกกันช็อตมันนะครับ ตัวนี้นะสีเขียวๆนะ มันจะดีอย่างหนึ่งเราไม่ต้องยัดกระดาษนะครับ มันจะเคลือบมานะ เหมือนเราเคลือบพวกเคลือบแก้วเคลือบอะไรพวกนี้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นเคลือบของมอเตอร์ก็จะเป็นกันช็อต วัดลวดนะครับตอนนี้ อืมดูนะครับ ประมาณ ตัวนี้ยังไม่ได้เผานะครับ วัดทั้งน้ำยา อืมพอวัดลวดเสร็จแล้วก็ ไปคำนวณดูว่ามันใช้เบอร์อะไรนะครับ ใช้กับ สิบสอง โวลต์นะ เราก็มาพันครับ ซึ่งการ ถามว่า ยี่สิบสี่ ใช้ สิบสอง ได้ไหม ใช้ ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันมอเตอร์ สตาร์ทตัวไม่ออกครับ สิบสอง ไปใช้ ยี่สิบสี่ ได้ไหม ใช้ได้ครับ แต่แป๊บเดียวไม่ ครับผม เราก็จะพันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ลงที่หนึ่งหกนะครับ หนึ่งหกเป็นคู่ขนาน คู่ขนานก็คือพันสองเส้นนะครับ พันเส้นหนึ่ง เสร็จแล้วก็ไปพันอีกเส้นหนึ่ง พันซ้ายเสร็จก็ไปพันขวา มันจะคู่ขนานกันไปนะครับ พวกนี้ไม่มีอะไรยากนะครับ เหมือนเราพันมอเตอร์พวกตัวเล็กๆทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ แต่ความยากของมันก็คือ มันเป็นงาน และเนื้องานมันก็ติดอยู่ที่รถนั่นนะครับ บางทีบางคันก็จะรื้อยากประกอบยาก อ่าตอนนี้ ตัวนี้เป็นชุดสุดท้ายนะครับ
นี่เป็นชุดแรกที่เราพันนะครับ
ชุดสุดท้ายนี้จะไปรวมกับชุดแรกนะครับ
ชุดแรกที่เราพัน
ชุดแรกก็คือชุดแรกที่เราลงตอนแรกเลย
นี่ก็เป็นชุดสุดท้าย ประมาณเกี่ยวกัน
อ่าชุดสุดท้ายนี้จะไปรวมกับชุดแรก ก็เป็นอันว่า พันครบ ทุกชุดแล้วนะครับ อ่าก็ตัด อืมแล้วเราก็ทำการบีบ ย้ำหัวลงไปนะครับ ใช้ค้อน ทุบ ให้มันบีบลงไป ทุบแง่งที่เรางัดออกขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเอาลวดเกี่ยวนะ พอเราเกี่ยวเสร็จทีนี้มัน ยัง
สามตัว
อ้าอยู่เราก็ทุบให้มันปิดสนิทนะครับ นี่ก็ถึงขั้นตอนการประกอบ ก็จะมีสปริงสามตัวที่เราเก็บไว้เนี่ยสปริงดันฐานนะ ฐานก็สามก้อน ฐานสามก้อนนี้ก็หมายถึงว่า ก้อนหนึ่งจะเป็น E นะครับก็คือเป็น E ก็คือลบ ส่วนอีกสองก้อนก็จะเป็นน้ำเงินขาวน้ำเงินแดงนี่ก็จะเป็น สปีดนะครับหนึ่งกับสอง ฐานมีสามก้อนใส่สปริง แล้วก็ค่อยดันไว้นะครับตัวแรกนี่จะ ใช้ ลวดเกี่ยว กดหน้าไว้นะครับ ครับตัวที่สองก็จะดึงไว้ตัวที่สามก็จะดึงไว้ ครับแล้วก็ พอดี ให้อีกคนหนึ่งก็เอาทุ่นยัดลงไปนะครับ แต่ถ้าอยู่คนเดียวก็เกี่ยวสองตัวนะครับ เกี่ยวสองตัวอีกตัวหนึ่งก็ดึงไว้นะ
เอาทุ่นมา
อ่าประกอบทุ่นเข้าไปนะครับ ทุ่นนี้มันจะเป็นเกลียวนะครับ เวลาใส่อย่าอย่าดันลงตรงๆทีเดียวนะครับ มันจะเป็นเกลียว ค่อยๆขยับหมุนลงไปนะครับ อ่าวิธีประกอบก็ตามนี้เลยนะครับ เห็นไม้ก็คือเราจะดันทุ่นไว้นะครับ เพราะว่าตัวที่เราครอบลงมาเป็นแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ขันน็อต สองตัว ครับก็ให้ดูสายนะครับ น้ำเงินขาวน้ำเงินแดงนะครับ ตัวสองตัวเนี้ยที่มันเข้าสองฐานนะ อีกเส้นหนึ่งก็เป็นสีดำ
สองเส้นนี้เข้ามอเตอร์ นี้
ส่วนสีดำมันก็ลงตัวถังอยู่แล้วนะ
นี่ก็จะ สี
อ่านี่นะครับ น้ำเงินขาว
ก็จะเป็น
น้ำเงินแดง
ปลั๊กตัวบน
ปลั๊กสองตัวใกล้ๆกันนะครับ อ่าที่ชี้นะครับ น้ำเงินขาว speed หนึ่ง
ตัวล่างนี้
น้ำเงินแดง speed สองนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่ง อาจจะสงสัยว่ามันเป็นคู่อะไรอะไรนะครับ อีกคู่หนึ่งก็คือเป็น auto นะครับ auto เวลาเราเก็บใบครับ เวลาเราเปิดสวิตช์แล้วปิด มันจะเก็บใบอัตโนมัตินะครับ อ่านี่เราก็ลอง
ไม่เข้าใจ ประมาณตรงนี้
อืม
เดี๋ยวลองอีก speed หนึ่ง นี้หนึ่ง นี้สอง
ครับก็ทดลองไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้หมุนเร็วนะครับ ตัวนี้ speed สอง
นะ โอเค speed หนึ่ง speed สองก็ตัวเนี้ย ตัวที่เข้ามอเตอร์เนี่ย
อ่าแล้วก็ให้ดูสายเข้ามอเตอร์นะ
หนึ่งกับสอง โอเค
หนึ่งกับสอง
หนึ่ง
อ่า ตัวนี้หนึ่ง
ตัวนี้สอง
อ่า ตัวนี้สอง